เต็มไปด้วยบริบทของ ความน่าเกลียดชัง ปัญหาในพื้นที่ ปัญหาของพี่น้องประชาชน เกิดขึ้นวันแล้ววันเล่า คนตายในพื้นที่ คนตายในสนามการต่อสู้ ในพื้นที่ดิน ในพื้นที่ที่ดินที่พี่น้องประชาชนปฏิรูป ด้วยมือประชาชนเอง พี่น้องครับ ผมเชื่อว่า เรื่องราวที่พี่น้องติดตามกันมาระยะเกือบเดือน วันนี้ยังไม่มีบทสรุป ถึงแม้ว่าเราเองจำเป็นต้องให้ข้าราชการ บางคนในจังหวัดสุราษฎร์ธานีออกไปจากหน้าที่หรือออกไปจากจังหวัด เพราะเห็นพ้องเห็นถึงปัญหาที่จะเกิด และเป็นปัญหาที่ ไม่สามารถที่จะ เข้ามาสู่กระบวนการรับ สอดคล้องในการดำเนินภาระกิจการของการปฏิรูปของพี่น้องประชาชนได้ ถามว่าไม่สอดคล้องในลักษณะ พี่น้องครับ เราอ้างอิงในฐานความผิดของผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีมา 15 วันต่อเนื่อง ผลสุดท้าย เราไม่แน่ใจว่าขบวนการบอกกล่าวโดยวาจาหรือหนังสือ จะถึงมือผู้มีอำนาจหรือเปล่า ผู้มีอำนาจได้อ่านบ้างหรือเปล่าหรือผู้มีอำนาจตัดสินใจระหว่างความชั่วของข้าราชการกับผลประโยชน์ร่วมที่ตัวเองมีร่วมกันเนี่ยมากน้อยแค่ไหน แต่เอาเถอะครับ ในเมื่อท่านตัดสินใจกันเป็นอย่างนั้นเราก็ไม่ว่า ขบวนการทางกฎหมายผมเชื่อว่ายังมีอยู่ ขบวนการข้อเท็จจริงยังปรากฏอยู่วันนี้ในเมื่อ กระบวนการ ให้ไปตามระเบียบวาระไม่ได้ก็ต้องไปตามอำนาจของข้อกฎหมาย ซึ่งวันนี้เราได้ตั้งทีมกฎหมายเราได้ตั้งทีมติดตาม ในส่วนราชการในส่วนของเนื้อหาสาระที่เป็นหนังสือของต่างๆวันนี้เราจำเป็นต้องใช้พระราชบัญญัติข้อมูลข่าวสารเข้ามาใช้ วันนี้ต้องอ้างต้องยิงสุดท้าย จำเป็นต้อง ในเมื่อไม่ยอมเจ็บบอกแล้วว่าต้องยอมตายก็เอา ในเมื่อมีทางเลือกไม่เลือก เลือกที่จะต่อสู้กันในเรื่องของข้อมูลข่าวสารก็เอาเพราะเราเชื่อว่าพี่น้องประชาชนไม่มีใครทุจริต พี่น้องประชาชนไม่มีใครทุจริต ไม่มีใครทุจริตในเรื่องของงบประมาณน้ำท่วม ไม่มีใครทุจริตในเรื่องของการจัดเก็บผลอาสินไม่มีใครทุจริตในเรื่องซื้อขายที่ดินในพื้นที่โดยผิดกฎหมาย เราเชื่อว่าประชาชนไม่มีส่วนร่วมในเรื่องเหล่านั้นเพราะฉะนั้นในเรื่องเหล่านี้ มันเป็นกิจการที่ข้าราชการทำกันเป็นล่ำเป็นสันจนสุดท้าย ข่าวโฉเฉา เฉาโฉ ทั้งบ้านทั้งเมืองพี่น้องประชาชนพูดกันทั้งบ้านทั้งเมืองหลายอำเภออยากจะมาประกาศ แต่ด้วยความเป็นประชาชนที่ยังไม่รู้ขบวนการทางประชาธิปไตย ไม่รู้ว่าอำนาจหน้าที่ของตัวเองในการมานำเสนอ บอกกล่าวกับสังคมว่าตัวเองเนี่ย โดนเอารัดโดนเอาเปรียบ ไม่ได้รับความเป็นธรรมในกรณีของการจัดสรรงบประมาณต่างๆในเรื่องที่ตัวเองเดือดร้อนอย่างไร วันนี้พี่น้องครับ ผมเองรู้สึกซาบซึ้งพี่น้องประชาชนทั้งบ้านทั้งเมืองแม้ในตลาดบ้านดอน ในอำเภอเมืองอำเภอพุนพินและอำเภอละแวกใกล้เมืองทั้งหลาย เขาสนใจต่อปัญหานี้อยู่ เขาสนใจต่อปัญหานี้อยู่ ก่อนหน้านี้ พี่น้องประชาชนอาจจะอภัยได้ในลักษณะถ้าโยกย้ายไป หวังแค่ ผู้ว่าคนใหม่มา ถึงจะมีการประสานงานทำงานกันต่อ ราชการมีขวัญกำลังใจในการดำเนินการ ย้ายไปก็ไม่ว่าเรามาตั้งต้นกันใหม่ แต่วันนี้ด้วยอำนาจด้วยกระบวนการด้วย พลังภายนอกภายในพลังมืดพลังดำต่างๆหยุดยั้งท่านให้อยู่ในวาระต่อในการพิจารณาการโยกย้ายคราวนี้ก็ไม่เป็นไร เพราะเรารู้อยู่แล้วว่า สิ่งเหล่านี้ มันเป็นเชือก ที่เหนี่ยวรั้งท่านไว้ แล้วเราก็พบว่าไอ้เชือกเส้นนี้ มันไปมายังไงกระบวนการที่ช่วยเหลือให้ข้าราชการชั่วๆอยู่ในหน้าที่เนี่ยมันทำกันอย่างไร วันนี้ต้องบอกกับทางรัฐบาลผมเชื่อว่ารัฐบาลเนี่ย ภายใต้การบริหารประเทศของท่านนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตร ถ้าท่านรู้ว่าขบวนการเหล่านี้เป็นขบวนการทุจริตในหน้าที่ ยังไม่พอยังมีการทุจริตในกระบวนการโยกย้ายข้าราชการอีกด้วย วันนี้สื่อต่างๆหันลง มาจับตาติดตาม วันนี้โทรเข้าหาในเบอร์ของผมหลายสายเหมือนกันนะครับสื่อมวลชนอยากทราบข้อมูลว่าความเป็นไปมาเป็นอย่างไร แค่เดินกล่าวหาโดยสาธารณชนว่าทุจริต ราชการต้องรับผิดชอบให้ย้ายออกไปก่อน นี่คือภารกิจของ ฝ่ายการเมืองที่บริหารประเทศ ถ้ามีคนไหนข้าราชการหัวหน้าส่วนราชการคนไหนโดนสาธารณชนกล่าวหาว่าทุจริตต้องแยกย้ายไปเสียก่อน ผมถามว่าวันนี้ทั้งประเทศ มีผู้ว่าราชการคนไหนบ้างที่ประชาชนมาร้องขับโห่ไล่ ไม่มีครับ มีจังหวัดสุราษฎร์ธานีจังหวัดเดียว แต่ถามว่าวันนี้ทำไมไม่ออก ไม่ออกเพราะเรื่องที่ผมบอกว่ามันเป็นอย่างนี้ วันนี้ทั้งฝ่ายการเมือง ทั้งฝ่ายราชการ โดยเฉพาะการเมืองทั้งสองฝ่ายวันนี้ ยัง